จำไว้นะลูกนะปิ่นมุกใบหยก ว่าถ้าออกไปข้างนอกอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้านะลูกนะ
ไปหาว่ายน้ำเล่นที่หนองกันมา
อีหลา อยากว่ายน้ำเป็นบ่
คุณน้าสอนพวกหนูว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวสิปิ่นมุก คุณพ่อบอกว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้านะ
แต่น้าน่ะคิดค่าสอนนะ เอามาเลยคนละ20เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณน้า
เอามาให้หมดเนี่ย แล้วอย่าไปบอกพ่อแม่นะถ้าพ่อแม่หนูรู้อ่ะ
จำไว้นะลูกนะปิ่นมุกใบหยก ว่าถ้าออกไปข้างนอกอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้านะลูกนะ
ค่ะพ่อ เฮ้ยบรรยากาศดีจังเลยเนาะไปหาว่ายน้ำเล่นที่หนองกันมาจะบ้าเหรอ ไปว่ายน้ำเล่นแล้วยิ่งว่ายน้ำไม่แข็งเดี๋ยวก็จมหรอก เออนั่นสิเราว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
อีหลา อยากว่ายน้ำเป็นบ่
เฮ้ย คุณน้าสอนพวกหนูว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวสิปิ่นมุก คุณพ่อบอกว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้านะ เออหน้าใบหยก คุณน้าเขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าขนาดนั้นหรอก แต่คุณน้าเขาอะหน้าแปลกนะ
เฮ้ยหน้าปงหน้าแปลกอะไรล่ะ ถ้าพวกหนูน่ะอยากว่ายน้ำเป็นน่ะต้องให้น้าสอนนั่นละเพราะหนองนั่นน่ะเป็นหนองของน้าเอง
เห็นไหมใบหยกน้าเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าหนองน้ำตรงนั้นก็เป็นของน้าเขาด้วย ให้น้าเขาสอนว่ายน้ำเถอะ
แต่น้าน่ะคิดค่าสอนนะ เอามาเลยคนละ20
เฮ้ย ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณน้า
เอามาให้หมดเนี่ย แล้วอย่าไปบอกพ่อแม่นะถ้าพ่อแม่หนูรู้อ่ะ น้าจะจัดการพวกหนูไปได้แล้ว
แล้วคุณน้าไม่สอนพวกหนูว่ายน้ำแล้วเหรอคะ
ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าพวกหนูอ่ะโดนน้าหลอกแล้ว
ฉันบอกแล้วว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้าปิ่นมุก ไปขอความช่วยเหลือจากน้าคนนี้กัน
หนูอยากเรียนว่ายน้ำไหมหนูอยากเรียนว่ายน้ำไหมเดี๋ยวน้าสอน
เฮ้ย คุณน้าคะ คุณน้า
อยากเรียนว่ายน้ำไหมอยากเรียนว่ายน้ำไหม
เฮ้ยหนีกันเถอะปิ่นมุก
ว่ายน้ำไหม